สวัสดีค่ะ ส่งงานค่ะ ไฟหรี่ค่ะ ไฟต่ำค่ะ ไฟสูงค่ะ projector ทุกตัวของทางร้านทำงานเป็น bi-xenon สูงต่ำในตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแสงหน้ารถกันนะคะ ไฟสูงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแสงผ่านฟิล์มกันนะคะ
นะครับ
ไฟสูงค่ะ
สามเพลงเริ่มต้นในชั่วโมงที่2นี้นะครับ
นี่นะคะ แสงนอกตัวรถและในตัวรถไม่ต่างกันเลยนะคะ คันนี้เป็น Toyota Fortuner นะคะ ได้เข้ามาทำการติดตั้ง projector BI-VOX 3.1 นะคะ พร้อมประหลัดคริสตัลและวงแหวน LED นะคะ projector เดิมโรงงานไม่สว่างนะคะ ลูกค้าก็เลยเข้ามาเปลี่ยนนะคะ เป็นของทางร้านแทน นะคะ cut off จะเป็นคมๆอย่างนี้เลยนะคะ สนใจงานดีๆ เนียนๆ ติดต่อทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะคะ ติดตั้งชิ้นงานโดยทีมงานช่างหมีค่ะ ขอบคุณค่ะ